กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The kizzer ที วี นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา ตีสี่ห้าสิบนาทีครับโอเค ก่อนจะเดินทางนะจะ ไปหาน้องหมากันนะครับไปเลย ไป ไปหาน้องหมากันดีกว่า ว้าว นี่ อืม ใช่ไปทะเล น้องหมา ใครที่อยากรู้จักน้องหมาผมนะครับก็ จะไม่ไปติดตามช่อง TikTok ได้นะครับ ว้าว คิดถึงไม่ได้ขึ้นมาเล่นด้วยนานละ นะ ท่านผู้ชมเห็นหน้าผมไหมเนี่ย ท่านผู้ชมไม่เชื่อใช่ไหมว่าตีสี่อ่ะดูด้านนอกเลยตีสี่ไหม เห็นไหมมันตีสี่แล้ว โอเคก็เดี๋ยวนั่งรถคันใหญ่ไปเนาะ คันเดียวกันกับที่ได้ ใช้ ไปรายการเที่ยวทั่วไทยเนาะ ว้าวมืดมาก เก็บไปกันเลย ก็นะหลังจากที่ไปเล่นน้ำทะเลเสร็จก็ นะก็ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่รีสอร์ทละรีสอร์ทก็มีสองว่ายน้ำมีเด็กครับ อ่าตอนนี้อยู่ที่ระระยองเนาะระยองนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไปที่รีสอร์ทนะ แล้วก็ไปพักที่นั่น นะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ไปเที่ยวต่อนะครับอ่าไปเล่นน้ำทะเล เป็นไงโคตร epic เลยครับท่านผู้ชม ก่อนนะ โอเค ไปเลย เอ้มาถึงที่พักแล้วครับผม
ดูดิ
อ้าว
ไม่เป็นไรเรามี
อ่า
ถ้าฟ้ามืดไม่ได้ออกไปไหนเราออกมากันสองคนเลย
ซื้อเหล้าเลย
ใช่
โอเค เลย
เดี๋ยว
แล้วก็
เราเรา
จะเดิน เราจะขับรถเข้าไปเนาะแต่เล็กหน่อยนะที่รีสอร์ทเนาะที่จังหวัดระยองนะครับ นี่ไอ้แปลก อ่าก็อาจจะไกลหน่อยนะครับก็อยู่ข้างในป่าเนาะอยู่กับธรรมชาติเย็นสบาย
มาดูก็ก็ฟังก็กินนะฟ้าที่เราจะสวยนะวิวก็สวยเนี่ยรีสอร์ทเรา
ว้าว
ถ่ายริมสระน้ำ
เดินทางไปไม่เรื่อยๆ
ใช่ใช่แต่รีสอร์ท
โอ้โห
สวย
ผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ อีปีก
ขายเหรอ
อ้าว อ่าฮะนั่นไงกีรีสอร์ทเฮ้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 แอบแปลก
ทางนึงเนี่ยถนนทำแล้วไง เสร็จแล้วเนี่ย
เออสุดยอดไปเลย
อ๋อเหี้ยสุดกันดีกว่า ทำแค่นี้ดีกว่า เนี่ยเจ๊อยู่เนี่ย
อ่ะโซนนี้ก็ที่เก่าแล้ว
โคตรเจ๋ง
เจ๊เลย
ของเรา บี หกเจ็ดแปดฝั่งนู้น
ไม่ใช่เอเหรอที่เรามานอนเมื่อก่อน
ไม่เรา B เรามานอนห้องก่อนเรามา B
ไหน
บี หกเจ็ดแปด
นี่อยู่ฝั่งนี้เลย
คือไงอ่ะงงไปหมดแล้วเนี่ย
ว้าวจะให้ดูนะ
แบบนี้ตรงนี้
มีสระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดู
ว่า เหมือนหนูจะว่าเรา แปดใช่เราหกเจ็ดแปดอ่ะพี่ตั้มตรงไหนนอนตรงไหนเข้า
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับอีกเก้านาทีก็จะบ่ายสามครึ่ง
เรานอนบีไหนคะที่ เรานอนกลางเหรอ โอเคบีหกก็ได้กูไม่เลือกก็ได้ก็ต้องบีหกแล้วเพราะพี่ตั้มจอดนี่แหละ
ว้าว สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชมก็ นี่ครับสระว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ ก็ยังไม่เห็นเนาะ เราจะลองเดินไปดูกันดีครับ ว้าวแอปแปลก เฮ้ยน้ำใส เฮ้ยมีเวทีด้วยเมื่อก่อนไม่มีนะเนี่ย เพราะว่าผมเคยมาแล้ว รีสอร์ทที่นี่เขาดีจริงๆเลย แล้วผมจะเอากล้องลงไปดูในน้ำนะครับ เฮ้ย หนึ่งสองสาม <laughs> เป็นไง สวยไหม โอเค